สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ ห้า นะคะ วันนี้จะมานำเสนอลิลิตตะเลงพ่ายตอนพระสุบินและพระนิมิตของสมเด็จพระนเรศวรค่ะ มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวตัสินาเศรษฐสุขเลขที่ ยี่สิบสาม สอง นางสาวพัชรพรดังพานิชเลขที่ ยี่สิบหก สาม นางสาวรุไวดาสมานเดชาเลขที่ สามสิบแปด สี่ นางสาวโรจนาโรจน์อนุสรณ์เลขที่ สามสิบเก้า ห้า นางสาวชาคิยารัตนเนรเลขที่ สี่สิบสอง หก นางสาวนาดาเจ๊แมงเลขที่ สี่สิบสาม ค่ะ
ลิลิตตะเลงพ่าย ตอนพระสุบินและพระนิมิตของสมเด็จพระนเรศวร ขณะที่พระนเรศวรกำลังนอนหลับ พระองค์ได้เห็นกระแสน้ำไหลผ่านป่าเป็นแนวยาวสุดสาย พระนเรศวรได้เดินลุยกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว ขณะนั้นได้มีจระเข้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งเข้ามาปะทะกับพระองค์ พระองค์ทรงใช้ดาบต่อสู้กับจระเข้จนน้ำฟุ้งกระจายส่งเสียงดังไปทั่วท้องน้ำ พระองค์ทรงใช้ดาบฆ่าจระเข้จนตาย ทันใดนั้นน้ำที่ท่วมนองป่าก็แห้ง หลังจากนั้นพระนเรศวรก็ได้ตื่นขึ้น พระองค์ทรงรู้ว่ามีนิมิตฝัน จึงสั่งให้โหรมาทำนาย โหรหลวงรับฟังพระสุบินนิมิต ก็ถวายพยากรณ์ว่ามีเทวดาดลใจให้ฝันเพื่อบอกความในให้ทรงทราบ โหรทำนายต่อว่าน้ำที่ไหลท่วมป่าก็คือกองทัพพม่าผู้เป็นข้าศึก ส่วนจระเข้ก็คือพระมหาอุปราชา ผู้เป็นเชษฐาสงครามซึ่งเสด็จในครั้งนี้จะเป็นสงครามยิ่งใหญ่ เพราะพระองค์จะต้องทำยุทธหัตถีกับมหาอุปราชา โหรทำนายต่อไปว่าที่พระองค์ฝันว่าจะฆ่าจระเข้ได้ แปลว่าพระองค์สามารถเอาชนะพระมหาอุปราชาได้ พระมหาอุปราชาจะสิ้นพระชนม์ด้วยแสงข้อง้าวของพระองค์ โหรทำนายต่อไปว่า นิมิตที่พระองค์ทรงเดินฝ่ากระแสน้ำไหลเชี่ยว หมายความว่าพระองค์สามารถไล่สู้ข้าศึกจนแตกพ่าย และได้รับชัยชนะสมดังพระสุบินนิมิต
เมื่อฟังคำทำนายเสร็จ สมเด็จพระนเรศวรทรงยินดีปรีดา จากนั้นก็ทรงแต่งพระวรกายอันวิจิตรสง่าน่าชม พร้อมกับสมเด็จพระเอกาทศรสผู้เป็นอนุชาของพระองค์ สองกษัตริย์สมเด็จพระนเรศวรและพระเอกาทศรสได้เสด็จไปยังเกยทรง ช้างขุนคดขับช้างมาเทียบ ห้อมล้อมไปด้วยทหารเต็มแผ่นดินขณะที่กษัตริย์ทั้งสองพระองค์ทรงคอยพิชัยฤกษ์อยู่ ก็ได้ทอดพระเนตรพระบรมสารีริกธาตุส่องแสงสดใส ล่องลอยมาในท้องฟ้าทางทิศใต้ เป็นทักษิณาวัตรสามรอบ แล้วลอยขึ้นไปทางทิศเหนือ กษัตริย์สองพระองค์ทรงสรรเสริญนมัสการ อธิษฐานให้ชนะศึก
คุณค่าด้านเนื้อหา ลักษณะคำประพันธ์ แต่งด้วยลิลิตสุภาพ ประกอบด้วยร่ายสุภาพ โคลงสองสุภาพ และโคลงสี่สุภาพแต่งสลับกันไปค่ะ วิเคราะห์ตัวละคร สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยมีความฉลาด รอบรู้ มีไหวพริบ มีความสามารถในการรบค่ะ แล้วก็ยังสามารถรบชนะพม่าทำให้พม่าเนี่ยไม่กล้ามาทำสงครามกับไทยนานหลายปีค่ะ คนต่อไปนะคะก็จะเป็นสมเด็จพระเอกาทศรสค่ะ ท่านเนี่ยเป็นนักรบและเป็นน้องชายที่ดีค่ะ คอยรบเคียงข้างพี่ชายเสมอค่ะ
คุณค่าด้านวรรณศิลป์ การเล่นคำ คำไวยพจน์ ตัวอย่าง สมเด็จอนุชน้องแก้ว ทรงสุภาภรณ์แพร้ว เพริศพร้อมเพตรายิ่งแฮ คำว่าอนุชน้อง แปลว่าน้อง คำซ้ำเน้นความหมาย ตัวอย่าง เปรมปรีดิ์ปราโมทย์แท้ เพราะพระโหร หากแก้กล่าวต้องตามฝัน คำว่าเปรมปรีดิ์ปราโมทย์ หมายถึงปลื้มใจ ยินดี การเล่นเสียง สัมผัสใน ใช้สัมผัสในสร้างความไพเราะ เช่น เหตุแสดงแห่งราชพ้อง ภัยชราได้แก่อุปราชา เชษฐ์ผู้ คำว่าชราและราชา รวมถึงผู้กับอยู่ สอดคล้องกันในจังหวะและความหมาย สัมผัสนอก ใช้สัมผัสนอกต่อเชื่อมระหว่างวรรคหน้าและวรรคหลังของกลอน เช่น ไหลมาดอนแดนตก ทิศนาพระแต่เพ่งฤาพ้น ที่น้ำนองสาย คำว่าตก สัมผัสกับคำท้ายของวรรคหน้าและสายสัมผัสกับวรรคถัดไปอย่างต่อเนื่อง
คุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะ หนึ่ง เรื่องโวหารภาพพจน์ค่ะ โวหารแรกนะคะจะเป็นพรรณนาโวหารค่ะ เป็นการบรรยายภาพความฝันของกษัตริย์ด้วยถ้อยคำละเอียดละออค่ะ เช่น ลุยมหาวารี เหลียวกว้าง พอพาน พระกุมภี หนึ่งใน ไซนา บรรยายถึงการต่อสู้ในน้ำและการเผชิญหน้ากับจระเข้ขนาดใหญ่ค่ะ อุปมาโวหาร ใช้เปรียบเปรยสร้างภาพจินตนาการ เช่น พระศรีสารีริกบรมธาตุ ไขโอกาสโสภิต แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ และเปรียบเทียบการเปล่งแสงของพระบรมธาตุกับแสงแห่งชัยชนะค่ะ สัญลักษณ์โวหารนะคะ การฝันเห็นเหตุการณ์ในลักษณะเป็นเป็นลางบอกเหตุค่ะ เช่น สุบินบดินทร์สูตร ฝันใฝ่ นั้นรือ หากเทพ สังหรณ์ให้ ธิราชรู้เป็นกล ความฝันที่เปรียบเป็นนิมิตแห่ง ขออภัยค่ะ ความฝันที่เปรียบเป็นนิมิตแสดงถึงอนาคต ส่วนรสวรรณคดีนะคะ จะเป็นพิโรธวาทังค่ะ คุณค่าด้านสังคมนะคะ ตัวอย่าง พระโหรเห็นแจ้งจบ ในมูลฝันแฮ ถวายพระยากรทูลแด่ให้ สุบินบดินทร์สูตร ฝันใฝ่นั้นฤอ หากเทพสังหรณ์ให้ ธิราชรู้เป็นกล
บทประพันธ์ทางด้านซ้ายมือนะคะ สามารถถอดคำประพันธ์ได้ดังนี้ค่ะ โหรหลวงเมื่อรับฟังพระสุบินนิมิต ก็เข้าใจแจ่มแจ้ง จึงถวายคำจึงถวายคำพยากรณ์ว่าพระสุบินนิมิตฝันคงจะเป็นเทพสั่งหรณ์หรือเทวดามาดลใจให้ฝัน เพื่อบอกความในให้ทรงทราบ ต่อมาก็จะเป็นคุณค่าด้านสังคมค่ะ ส่งเสริมความสามัคคี สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้นำและกระตุ้นให้ประชาชนรวมพลังกันปกป้องชาติ สะท้อนความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้ให้เห็นถึงความเชื่อเรื่องโชคชะตาและบารมีของผู้นำ สร้างจิตสำนึกแห่งความรักชาติ กระตุ้นความภาคภูมิใจในความเป็นไทยและประวัติศาสตร์ชาติ เป็นต้นแบบความกล้าหาญ เสริมสร้างค่านิยมเรื่องความเสียสละและความมุ่งมั่นเพื่อส่วนรวม
สำหรับข้อคิดก็จะมีดังนี้ค่ะ ความมุ่งมั่นและศรัทธา การทำหน้าที่เพื่อชาติอย่างเต็มกำลัง ต้องมาพร้อมกับความเชื่อมั่นในตนเองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความสามัคคี การรวบรวมพลังของประชาชน เป็นหัวใจสำคัญในการเผชิญกับอุปสรรค การเสียสละเพื่อส่วนรวม ผู้นำต้องพร้อมที่จะเสียสละเพื่อความสุขและความสงบของแผ่นดิน บทเรียนจากประวัติศาสตร์ ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของความกล้าหาญและปัญญาในการแก้ไขปัญหาใหญ่โตค่ะ ศัพท์ยากก็จะมีทั้งหมดดังนี้ค่ะ เทวัญแปลว่าเทวดา เจ้าช้างแปลว่าคำยกย่องพระเจ้าแผ่นดินนะผู้มีช้างเผือกเป็นคู่บารมี ในที่นี้หมายถึงสมเด็จพระนเรศวร ศึกธารแปลว่าศึกในน้ำ สร่างพระทมแปลว่าตื่นนอน อุปราชาเชษฐ์ผู้แปลว่า พระมหาอุปราชาผู้มีอาวุโสกว่า
เครื่องต้น แปลว่า เครื่องนุ่งห่มสำหรับกษัตริย์ นฤหัสถ์พิชัย แปลว่า ฤกษ์ดีมีชัย เรี่ยว แปลว่า แรงหรือเชี่ยว พระศรีสารีริกบรมธาตุ แปลว่า พระอัฐของพระพุทธเจ้า เรียกกันว่า พระบรมสารีริกธาตุ ไปนะคะก็จะเป็นการเข้าสู่ช่วงคำถามค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ สมเด็จพระนเรศวรทรงพระสุบินนิมิตเห็นกระแสน้ำไหลบ่าท่วมป่าสูงในทิศใด ข้อหนึ่งนะคะ ตอบทิศตะวันตกค่ะ ข้อสองในพระสุบินนิมิตจระเข้ใหญ่ที่ปรากฏแทนถึงผู้ใด ข้อสองตอบพระมหาอุปราชาค่ะ ข้อที่สามนุสนซึ่งน่านน้ำนองพนา ในคำประพันธ์มีความหมายถึงสิ่งใด ข้อสามตอบการบุกของทัพมอญพม่า ข้อที่สี่เหตุการณ์ที่พระบรมสารีริกธาตุหมุนรอบกองทัพสามรอบในพระสุบินนิมิตสื่อถึงอะไร ข้อสี่ ตอบความสำเร็จของสงครามค่ะ ข้อห้า วรรณศิลป์ใน เปรมปรีดิ์ปราโมทย์แท้ สื่อความหมายใด ข้อห้า ตอบความยินดีปรีดา พวกเราขอขอบคุณค่ะ